สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับเกม Bloody Roar ภาค สี่ นะครับ วันนี้ถึงคิวน้อง Uranus นะครับ ผมได้ทำการปลด ultimate ที่ สาม สุดยอด ultimate ท่ารับ ด้าวจักรวาลของน้อง <laughs> Uranus มาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นางน่ารักมากนะครับ ภาคนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ น้อง Uranus เนี่ยมีพลังระดับ cosmic เลยนะครับ ระดับจักรวาลเลยนะครับ โหดจัดนะครับ มีให้เลือกสองชุดนะ ไปดีกว่าครับ ไปดูดีกว่าเกมแรกจะเป็นยังไงนะ พลังระดับน้อง Uranus ที่มี ultimate สามมาแล้ว โอ้โห นางเหมือนเดิมมีความไวเท่าเดิมนะครับเตะปากเข้าไปที่ โอ้โหทิ่มครับ นี่โอ้โหสายฟ้าครับ ช็อตดังเปี้ยครับ นี่ขนาดยังไม่แปลงร่างนะเนี่ย ไปเลี้ยงเข้าไปอีก โอ้โหจับใจจอร์ด ถูกใจจอร์ด นี่แปลงร่างโอ้โหวัวกระทิง ปังโอ้โหปลาเป็นกระดาษเลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ ultimate หนึ่งท่าหนึ่งท่าสองให้ดูก่อนนะ ก่อนไปพบกับท่าสามนี่จับใส่ท่าก่อน ปังนอนทับ นี่พลังของจักรวาล Uranus ต่อย นี่ท่าหนึ่งนะครับ บีบอัดพัวพัวพัว ปังแล้วก็ปาลงพื้นครับโอ้โหเรียบร้อยครับนากิ จบครับไปคุยกับรากมะม่วง แต่ผมหาท่าสาม Uranus เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองนะครับ <laughs> อุ้ยโดนก่อนนะยูกิโกะ ใจเย็นสิพี่น้อง ชับชับชับเตะเตะยังไวเตะนี่เป็นไงซอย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 เปียะเปียะ ไปร่างปาเข้าไปโอ้โหแตก ultimate สองนี่เป็นไง แยกร่างเตะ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 อืมเป็นไง อืม ultimate สองก็โชว์กันนะ นี่ปาไปอีก ช็อตไปอ่ะหือโอ้โหเตะไม่ทันเท่าไหร่ก็กลับ กลับร่างอะนี่ไง ท่าสามไปกินปุ้ง นี่ปลาเรียบร้อยโอ้เด้าเด้าแล้วก็เด้าโอ้เสร็จ <laughs> กูอยากจะรู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะใช้ดูบ่อยๆกันนะครับมาเจนนี่ อื้อโอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่ไงป๊อปป๊อปป๊อปพัวพัวพัวต่อยหน้านี่สไลด์ตีนเป็นไงล่ะไปล่าง ใจเย็นตีนพี่หนูโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยจับทุ่ม เจอท่านี้หน่อยปึ๊กงัดจับเวียง โพเข้าไปโอ้โหขว้างไปกระดาษโอ้โห แตกก็ เละเป็นกล้วยปิ้งข้างคาว อืมมานี่นี่จับเวียง มาดิช็อตเปียะนี่ โอ้โหลองท่าอยู่ลองท่าอื้อเตะเรียบร้อยครับออกหลุดวงโคจรครับโอ้โหไปล่อง ท่าสามอุ้ยโอ้โหกดไม่ติด ultimate สามโอ้ยกันได้นะ <laughs> อดเด้าอื้อ นี่งัดขึ้นไป จับอือหือ ท่าสามโอ้งเรียบร้อยชนเข้าไปโอ้โหแอนิเมชันจบก่อนนะครับเด้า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  <laughs> โอ้โหงานนี้มัน เด้ามันก็บอกเลยโอ้โหฉันในห้อง มาทำลูกกันไหมนี่ แปลงร่าง นี่จับงัด คว้าเหวียงโอ้โหคว้าไม่ติดมันกันได้ อะไรล่ะอุ้ยเกาะแตกโอ้โหแม่งกระทืบกูเกาะแตก โอ้ยนี่ล้วง ยกขึ้นไปโอ้ยกับร่างแล้ว ใจเย็นวิเชียรองนี่ช็อตไปก่อนนี่เป็นไง combo เซตยอสูเตียวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกาะแตกง่ายจังวะ นี่ไงตะปบด้วยเขาทิ่มแทง <laughs> แห่ โดด ขอจับหน่อยเชิญเข้าห้องนี่แทงชื่อเข้าไป เจอกูเด้าแน่นี่ไงโอ้โหเสร็จงานนี้เสร็จโอ้โห จบแมตช์นี้มาตั้งท้องแน่ๆ <laughs> นี่เคาะหัวเข้าไป ไงเชิญเข้าห้องโอ้โหกูตั้งครรภ์ให้ลูกมือแล้ว <laughs> ยูวินโอ้โหเหมือนจะติดใจ ultimate ท่าสามครับกูใช้ไม่หยุดเลย <laughs> เจอกับบาคูริวนะ stage ห้าโอ้ยนี่แปลงร่างมาก่อนครับต่อยต่อยชุดอืมมันโคตรหนักอ่ะ อื้องัดขึ้น ใจเย็นหมุนเข้าไปชึบงัดจับเวียง ปาเข้าไปโอ้โหนี่ไงหมัดยางยืด <laughs> มือกูยาว มาสิอืม ขอจับหน่อยโอ้โห เจอกูทำลูกแน่บาคูริวนี่ขอไว้ก่อนอย่างนั้นโอ้โหโอ้โหฟินโอ้โห <laughs> เป็นไง นี่นี่เป็นไง มาทำลูกกันไหมบาคูริวอื้อ โอ้ยโอ้โห แรง ไม่ปานีกูเลย นี่ท่าสองไม่กิน มึงจะเอาอีกใช่ไหมมึงจะเอาอีกนะเอาอีกใช่ไหมมึงเอาอีกใช่ไหม เออเรียบร้อยโดนแตกโอ้โห เสร็จ ตุ้มกับร่างโชว์เข้าไปที <laughs> เด้าทุก stage <laughs> จบเกมนี้ก็ท้องขึ้นมากูก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกใคร <laughs> มาพิกาโด อุ้ยมันไปร่างอัดใส่กูอุ้ยอุ้ยโอ้โหน้ำมันแรงอย่างนี้ โอ้ย ชาร์จชาร์จ ชาร์จโอ้ย อืออืออือนี่ท่าสองไปกิน อืมอย่างมึงกูไม่ทำกับลูกอะ นี่ไงเอาคืนหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่แรงจริงว่ะกาโดโอ้ มันกระแทก โหแม่งโหดจังวะไม่ปานีกูเลย อือ จับเด้าเลยนี่ทีนึง <laughs> มาสิมาสิโอ้มันไปร่างชาร์จรอมันชาร์จเสร็จนะค่อยเข้าไป ชาร์จมาเลยอีหนูพัวเข้าไปทีนี่หลุดออกวงโคจร <laughs> ultimate เด้านี่ ทับนอนนิ่งๆนะจ๊ะที่รักเออเออเออแตก <laughs> <laughs> คุณจะรู้ว่าชิบหาย มา กาโดขอจับหน่อยอืมมันชาร์จอีกแล้วเพื่ออะไรเอาชาร์จไปรอชาร์จเสร็จค่อยพุ่งเข้าไปนะ อืมพุ่งเข้าไปตาม step <laughs> โอ้ย โดนส้นตีนบาทาหนักเหลือเกินอื้อ ultimate สองโอ้ยโดนกัดนม โอ้โหเลือดไหลเอ้ย นมเป็นรูอื้อแปลงร่าง โอ้ยโอ้โหเกาะแตกแรงจริงนะโอ้โหกดผิดครับกลับร่างเดิมครับโอ้แต่ก็ยังกลับมาได้ครับโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ Uranus พลังระดับ cosmic จริงๆนางคนนี้ เด้าทีแตก เด้ <laughs> าที มาพี่ยูโกคนนี้หล่อซะด้วยนี่ไงเตะสักทีมาเป็นผัวฉัน ใจเย็นใจเย็นโดนชุดชะโอ้โหเดาะกูเดาะเดาะโอ้โหพอกันมั้งพอกันมั้งอุ้ยยังไปติดกำแพงนี่มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือ โอ้ยโอ้ยไม่ปานีกูเลยโอ้โหติดไม่ติดอีก อือโอ้ยมันขัดขืนมันขัดขืน <laughs> เอ้ยย่อสายฟ้าพิฆาต ถีบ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 อืม มึงขัดขืนกูเหรออืมอืม นี่โอ้โหกดผิดครับโอ้โหแต่ก็แปลงร่างกลับมาได้โอ้แม่งกดผิดเผลอไปกดสี่เหลี่ยมแม่งกลับร่างเดิมทุกทีเลยนะพลัง Uranus ใจเย็น เหวี่ยงเข้าค่อมเหวี่ยงอีกทีไปนู่นไปโอ้โหท่าเหวี่ยงโคตรแรงอะท่าสามไม่ติด อือแปลงร่างมาโอ้โหโดนท่าหนึ่ง โอ้ โห ยังไม่แตกเว้ยอืม นี่นี่นะคอมโบบ้างดิโชว์ไปที จับ เฮ้ยอย่างนี้ต้อง อัด <laughs> เหมือนมันรู้ว่ากูจะเด้ามันนะโอ้ยโดนกัดคอ มันไม่โหดจังวะ อื้อทุบจับ เหวี่ยงเข้าไป อันติอันติเมตเด้าอื้อเรียบร้อย ให้ภาพบรรยายไป <laughs> โอ้ สุดท้ายก็มาถึงเดินทางมาถึง stage สุดท้ายแล้ว พี่มังกรเอายังนี่หว่า stage แปดอยู่ <laughs> ขอจับหน่อยเด้าทีนึงเห็นหนุ่มหล่อไม่ได้อื้อนี่ พี่ลอยไปลอยมาสายฟ้าอื้อ เตะโอ้ยโดนสายฟ้ากลับ นี่ไปล่างเกาะแตกเกาะแตกโอ้ย ตอกด้วยตีนนะฮะขอเหวี่ยงหน่อยไอ้ตากะแตนตำข้าว โอ้ยแปลงร่างก็เท่จังหนุ่มนี่งัดไปจับเหวี่ยงปุ้ง ultimate เด้าเรียบร้อยอืม <laughs> เรียบร้อย เป็นไงกับพวก เขินพี่สาวคนนี้เหรอจ๊ะฮะนี่ไม่ต้องเขิน ทุกคนโดนหมด โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ดอกกู ดอกกูเป็นลูกมะพร้าว เอ้ยสไลด์ก่อนหาทางสกัดกั้นโอ้ย เสยนี่เป็นไง combo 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 ปัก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 นี่งัดเลย อัมเบอร์คัส ไปล่าง ultimate เรียบร้อยโดนงานนี้เสร็จเออเออฟินเวอร์โอ้โห เป็นไงกับพวกนี่ไม่ต้องเขิน อุ้ยยังไป ดังพัวโอ้แม่งตึงจริงๆครับ Uranus มันโหดจริงๆตัวนี้ มาครับเจอกับพี่มังกรนะครับ step แรกก็จะเจอกับเด็กกระโปรงเหมือนเดิมครับ จิ้งจอกน้อยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่วิน พี่วินโอ้ยพี่วินอื้อขอที งัดขึ้นไปจับโอ้ยยังโอ้โหแม่งตั้งหลักกลางอากาศ เอามันไม่อยู่นะโอ้ อื้ออื้ออื้อ โอ้โนโอ้กลับล่างอะมึง อืมนี่ช็อตเข้าไปอีกทีช็อตอีกสองทีโอ้ย โอ้สู้ยากว่ะ combo ยวง อี หมัดยางยืดเรียบร้อยก็ <laughs> หลุดวงโคจร นี่แหละ Uranus พลังระดับเทพเจ้ามาครับแปลงร่างเป็นมังกรครับตัวสุดท้ายเราก็มีเทคนิคการชนะมันไม่ยากนะครับ โอ้โห ตัวมันโหดจัดเลยนะตัวนี้ แต่เราก็ชนะมันได้ง่ายๆอุ้ย ultimate โอ้ย เฮ้ยโอ้โดนอัดมุมโอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ กูไม่ได้ขยับ game over